เรามาดูแต่ละตัวกันเรามาดูอะไรคะ ทะเบียนใบสำคัญก่อน เรามาดูวันที่สองไหมคะวันที่สองเราใส่เลยค่ะวันที่สองใส่ทะเบียนสำคัญหนึ่งขีดหนึ่งเขาบอกว่า ให้ระบบเริ่มต้นสำคัญด้วยอะไรคะเริ่มเลขอะไรคะหนึ่งขีดหนึ่งดังนั้น เราเริ่มเลยหนึ่งขีดหนึ่งโรงงานเลยคะ ไตทวีซื้ออะไรคะซื้อวัตถุดิบเงื่อนไขอะไรสองทับสิบใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีสามทุกวันแล้วถ้าเราจ่ายในวันที่สิบสอง ในที่เช็คเท่านี้ใช่ไหมคะเราจะได้ส่วนลดใช่ไหมคะอ่าเราจ่ายวันที่ สิบสองใช่ไหมคะเราจ่ายวันที่สิบสองเนาะเลขที่เช็คตัวนี้ดังนั้นถ้าเราจ่ายวันที่สิบสอง เลขที่เช็คใช่ไหมคะเราดูทำไมถึงเลขที่เช็คตรงเนี้ยถ้าเราไม่ทราบเราก็เว้นไว้ก่อนได้นะคะเราทำทะเบียนเช็คแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เนาะอันนี้สมมติว่าเราทำทะเบียนเช็คแล้วเนาะเดี๋ยวดูนะ อ่ะดูทะเบียนจ่ายเช็คกันก่อน ทะเบียนจ่ายเช็คนะคะวันที่สี่ก่อนเราดูเริ่มวันที่สี่วันที่สี่เลขที่เช็คคือสองสองสองคือนะคะจ่ายค่าขนส่งใช่ไหมคะในใบสำคัญเท่าไหร่ลูกหนึ่งสองอ่าดูที่ใบสำคัญหนึ่งสองวันที่สี่สิอ่าวันที่สี่วันที่สี่ใบสำคัญหนึ่งขีดสองบริษัทไทยขนส่งจ่ายค่าขนส่งเท่าไหร่คะ สามร้อยแปดสิบบาทอ่าโดยเลขที่เช็คเท่าไหร่ลูกเลขที่เช็คคือ ตองสองใช่ไหมคะตองสองอ่าสามร้อยแปดสิบบาทดังนั้น ดังนั้นเป็นอะไรคะเป็นค่าขนส่งเข้าใช่ไหมคะเป็นค่าขนส่งเข้าใช่ไหมคะเสร็จแล้วเรามาดู เสร็จแล้วเรามาดูตัว ที่สองกันวันที่เก้า วันที่เก้าเข้าใจที่เช็คอะไรสองสองสองสามนะคะค่าไฟภูมิภาคในลำใบสำคัญที่ไหร่หนึ่งขีดสามเรามาดูใบสำคัญที่หนึ่งขีดสามสมมติเราไม่รู้เช็คเนาะอ่ะเราทำทีละอันละกันเนาะเราทำใบ สำคัญก่อนได้เป็นสำคัญก่อนเนาะเอาดูวันที่เก้าวันที่เก้าเช็คขึ้นมานะวันที่เก้าระดับใบสำคัญที่หนึ่งขีดสามจ่ายค่าไฟส่วนภูมิภาค อธิบายคือจ่ายค่าไฟ วันที่เก้าลำดับเช็คเท่าไหร่คะสองสองสองนะแล้วก็ใบสำคัญคือเท่าไหร่เครดิตมันได้อะไรคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่บาทดังนั้นภาษีซื้อเท่าไหร่พชย่อมาจากคำว่าภาษีซื้อภาษีซื้อตรงนี้เท่าไหร่คะ อ่ะภาษีซื้อซื้อวัตถุดิบอ่ะภาษีซื้อก็คือเท่าไหร่สองพันแปดอ่ะอันนี้ภาษีซื้ออันนี้ภาษีซื้อคือเท่าไหร่คะหนึ่งขีด หนึ่งแล้วก็ขีดศูนย์สองคือแปดสิบสี่บาทอ่าค่าไฟเท่าไหร่ค่าไฟ ค่าไฟฟ้าเลขที่ห้าสิบ หกใช่ไหมคะเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งหกจำนวนเท่าไหร่คะจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่า พันสองร้อยบาทนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูใบสำคัญตัววันที่สิบกันบ้าง วันที่สิบ วันที่สิบอ่าสำคัญหนึ่งขีดสี่ ห้าสหมิตรเราซื้ออะไรคะเราซื้อ วัสดุโรงงานวันที่สิบเจ็ดนะคะด้วยเท่าไหร่คะสำคัญจ่ายคือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท และภาษีซื้อหนึ่งขีดสามคือ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทชื่อบัญชีคือวัสดุโรงงานเลขที่คือหนึ่งหนึ่งหกนะคะ สามพันสองร้อย นะนะคะเราก็แยกออกมาถ้ารวมภาษีแล้วเป็นเท่าไหร่ไม่รวมภาษีเท่าไหร่นะคะอ่าเรามาดูต่อมาวันที่สิบสี่เท่าไหร่คะที่ไปคือหนึ่งขีดห้าบริษัทอะไรสตาร์วิศวกรรมเราซื้ออะไรมาเครื่องจักรแต่เรายังไม่จ่ายเงินราคาจ่ายเท่าไหร่ลูกคือสองแสนช่องช่องได้ที่ไหนคะคือ สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะคะเรามีใบกำกับภาษีซื้อไหมมีระดับที่ศูนย์สี่ใช่ไหมคะก็ภาษีซื้อเท่าไหร่คือ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท และบัญชีอื่นคือชื่อเครื่องจักรเลขที่บัญชีคือหนึ่งสามหนึ่งนะคะอันนี้คือเป็นตัวเลขสมมติมาให้โน้ตแล้วก็จำนวนคืออะไรคะสองแสนสี่หมื่นบาทนะเสร็จแล้วมาวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเราซื้ออะไรลูก โรงงานอะไรคะโรงงาน เสรีวัฒนาซื้อวัตถุดิบเรามีเงื่อนไขอะไรคะสองทับสิบเหมือนกันสิบเหมือนกันเนาะถ้าเราจ่ายภายในสิบวันเราได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์คะสองเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเขาซื้อมาเท่าไหร่ค่าจ่ายคือห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซื้อวัตถุดิบคือวัตถุดิบนะคือเท่าไหร่ห้าหมื่นห้าพันอ่ะมีภาษีซื้อเท่าไหร่คะมีภาษีซื้อคือ สามพันแปดร้อยห้าสิบ อ่าคือตรงนี้นะคะเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสามสำคัญที่ลำดับที่หนึ่งขีดเจ็ดจ่ายค่าขนส่งเหมือนกัน จ่ายค่าขนส่งนะคะจ่ายค่าขนส่งตรงนี้ ดูนะจ่ายค่าขนส่งตรงนี้คืออะไรคะคือสี่ร้อยสี่สิบบาทเป็นค่าขนส่งเข้าใช่ไหมสี่ร้อยสี่สิบบาทแล้วก็มาใส่ตามช่องนี้เลยให้ถูกต้องนะคะเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หนึ่งใบบรรทัดที่หนึ่งขีดแปด หนึ่งขีดแปดล้านบริษัทวรกุลจำกัดใช่ไหมคะเราซื้ออะไรคะซื้อวัสดุโรงงานเท่าไหร่คะ แปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท มีภาษีซื้อเท่าไหร่ห้าร้อยหกสิบบาทเราซื้อจริงเท่าไหร่คะวัสดุโรงงานเท่าไหร่คะ แปดพัน บาทใส่ตรงนี้นะเสร็จแล้ววันที่สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดเราจ่ายเงินเดือนพนักงาน จ่ายเงินเดือนพนักงานและค่าแรงใช่ไหมคะอ่า เงินพนักงานค่าแรงวันที่สามสิบเอ็ดอ่า ด้วยด้วยเท่าไหร่คือหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่าดังนั้นช่องนี้เป็นอะไรคะเป็นเงินเดือนและเป็นค่าแรงเลขที่ เลขเอ่อ เลขที่บัญชีมันนะคะเท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดเป็นอะไรคะ สี่หมื่นสองพัน กับ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะเสร็จแล้วหนูรวมช่องนี้มาค่ะรวมช่องนี้ค่ะรวมช่องทางด้านเครดิตรวมช่องซื้อวัตถุดิบเป็นเท่าไหร่รวมช่องทางส่งมาเท่าไหร่รวมกันลงมานะคะแล้วรวมตรงนี้ภาษีซื้อเป็นเท่าไหร่และรวมช่องสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ตอนนี้เนาะจะได้ตามมาเสร็จแล้วเรามาดูใบสำคัญทะเบียนจ่ายเช็คกันเอาแล้วเนาะเรามาดูอันวันที่สิบสองวันที่สิบสองนี้เราจ่ายเช็คสองสองคือจ่ายเช็คของวันที่หนึ่งเราซื้อมาคือครั้งที่หนึ่งขีดหนึ่งด้วยยอด สี่หมื่นสองพันแปดร้อย มีส่วนลดให้แปดร้อยบาทใช่ไหมคะเราก็ใส่เลยเท่าไหร่คะ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย พอมาที่สอง สามพันสามร้อยแปดสิบ เราก็ใส่เลยสามร้อยแปดสิบเป็นบัญชีธนาคารนี่ก็เหมือนกันค่าไฟก็เหมือนกันนะคะต่อมา วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดเรากลับไปดูห้างหุ้นส่วนสหมิตรใช่ไหมคะห้างหุ้นส่วนสหมิตรเราจ่ายห้างหุ้นส่วนสหมิตรเนาะเลขที่อะไรคะสองสองห้าเรามาดูซิเช็คสองสองห้าติดยางอ่ะใส่สองสองห้า นะคะ โดยย่อเป็นลำดับการที่ลำดับที่หนึ่งสี่ขีดสี่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ เจ้าธนาคารก็ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทพอมาวันที่ยี่สิบสามวันที่เท่าไหร่คะสองร้อย สองสอง สองหกอ่ะจ่ายค่าขนส่งในลำดับที่หนึ่งขีดเจ็ด หนึ่งขีดเจ็ดนี้อ่ะสองหกนะคะอ่าหนึ่งสองหก อ่าสองหกนะหนึ่งขีดนี้ค่าขนส่งเราก็ติ๊กเลยใส่เลยนี้นะคะทำเหมือนกัน นะเสร็จแล้ววันที่สามสิบเอ็ดในช่องเช็คนี้ถ้าใบสำคัญหนูยังไม่รู้หนูเอามาใส่หนูทำทะเบียนจ่ายเช็คก่อนเอาตัวเลขนี้ค่อยไปใส่ได้นะคะเสร็จแล้ววันที่สามสิบเอ็ดเราจ่ายเช็คให้กับพนักงานใช่ไหมคะวันที่หนึ่งขีดเก้า หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนูสามช่องนี้เอาบวกกันบวกกันลงมานะคะว่าได้เท่าไหร่พอลงมาเท่าไหร่นี่คือเป็นช่องทะเบียนการจ่ายเช็คนะคะ ต่อมาแยกประเภทหนูก็แยกประเภทตามทั้งรายการเลยมีบัญชีธนาคารอยู่ฝั่งไหนก็ใส่คำใส่คำว่าจะเป็นทะเบียนจ่ายเช็ควัตถุโรงงานมีทั้งทะเบียนใบสำคัญอ่าใบสำคัญภาษีซื้อทะเบียนใบสำคัญ อ่าต่อมาบัญชีเครื่องจักรทะเบียนใบสำคัญ บัญชีใบสำคัญก็ทะเบียนมีใบจ่ายเช็คและทะเบียนใบสำคัญหนูดูเลยว่ามีวันไหนทำเป็นแยกประเภทออกมา โอเคเหมือนกันวัตถุดิบก็มีใบสำคัญร่วมค้าทะเบียนใบสำคัญนะคะ ต่อมา อ่าต่อมานะคะ บัญชีร่วม บัญชีส่วนลดรับ บัญชีส่วนลดรับนะคะ บัญชีส่วนลดรับนะคะ ดูซิว่ามันมีช่องตรงไหนใช่ไหมคะ เราก็มาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็บัญชีค่าแรงแยกประเภทดูว่าตรงไหนมาใส่ได้เลย บัญชีเงินเดือนก็เหมือนกันอ่าแยกตามหมวดนะคะ ดูเลยค่ะ ดังนั้น ดังนั้นเดี๋ยวครูจะสั่งการบ้านนะคะรวมค่ะว่าทำข้อไหนนะคะ โอเคแล้วเจอกันค่ะ ในในเรื่องต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ